ปลาไหลพัดพัดปลาไหลครับ
อืม
ต้องบรรยายไปด้วยนะคนไทยต้องบรรยายนะ
พูดเลยพี่
รู้เองเหรอไอ้นี่เข้าเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รายการอะไรนะ
ห้าแดงไปมาอะไรนะ
รายการห้าแดกไปวันๆนะครับ
กูกูแต่นี่กูป่ะ
กูพูดดีว่าทำยังไงมั่งอะไรเนี่ยบรรยายไปดิ
ไปไงบ้างเออ
เมื่อกี้ใส่น้ำปลานะครับอันนี้ใส่ซอสหอยทีนี้
เออเออเออ
ซอสหอยต้องใส่ไม่ ไม่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าเราจะผัดแบบ ให้มันหอมซอสหอยเยอะๆแล้วก็คลุกเคล้าใส่สองอย่างที่เราต้องใส่ก่อนก็คือน้ำปลากับซอสหอยนะครับ
อืม
ผงนัวขาดไม่ได้นะครับ
ผงนัวตามได้แต่ว่ายังไม่ตามครับ
ใส่เยอะไหม
ครับ
ผงนัวนี้ใส่เยอะไหม
เยอะนิดนึงครับ
เดี๋ยวจะชอบ
แล้วแต่คนชอบครับแต่
โอ้โห
ใส่หลายแซ่บหลาย
แต่เราต้อง ทำเหมือนข้าวผัดครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนครับ อันนี้พอครับเพราะว่าเราใส่น้ำปลาเยอะนะ อันนี้ข้าวคั่วอันนี้ผงนัว ผงนัวใส่อันเดียวพอครับ พอจบครับ ต่อไปนะครับเราก็ ใส่หมดทุกอย่างแล้วน้ำตาลเพิ่มความหวานนิดนึง น้ำตาลไม่มีคนชอบก็
โอ้โหนี่ไงมือกล้องเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ใส่แค่นี้พอแต่ผมผมชอบแบบนี้
โอ้โหเนี่ย
อีกนิดนึงครับ อันนึงที่มันสุกยากครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ เขาบอกว่าใส่เป็นอย่างนี้แต่ว่าผมขอหักหน่อย ต่อไป เราก็คลุกเคล้าครับ ส่วนที่เราจะใส่ตอนสุดท้ายนะครับ เคล้าใส่กัน ก็ถ้า ใครไม่ชอบเผ็ดก็ ฆ่าตัวตายนะครับมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นะ โอเคครับแล้วก็ใส่อันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
กระชายครับ
กระชายใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัว
พี่ชายแล้วยัง พี่ชายสด
เอ่อ ชายแล้วก็ มะเขือครับ
ชายสดใส่ยัง
พริกไทยสดใส่หมดแล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับพริกเดี๋ยวค่อยใส่ครับ
แซ่บ
เราผัดไปก่อนครับ ผัดให้มันเข้าเนื้อให้มัน พูดง่ายครับท่านผู้ชม มันต้องเข้าเนื้อแบบละเอียด
แซ่บครับ
แค่ มันคาวยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย มันมียาแก้คาวไหมครับเนี่ย ฮะ
นี่ครับ
ยาแก้คาวขอยาแก้คาวนิดนึงได้ไหมเนี่ย เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นเนี่ย
นี่ครับแกงข้าวครับ
มีไหม นี่ครับยาแก้คาว สูตรผมไม่ต้องชิมครับ เราแค่ได้กลิ่นเราก็รู้ว่า มันอร่อยหรือไม่อร่อย เขาบอกว่าชอบน้ำ ขลุกขลิก แล้วน้ำเราไปไหนวะเมื่อกี้
ในแก้วที่ชมพูไงใส่หมดเลย
โอ้ยังไม่ใส่ เขาไม่ชอบแห้งครับเราก็เติมให้เขาหน่อยนิดนึง ถ้าเยอะไปมันก็จะกลายเป็นต้มนะ เติมน้ำนิด กลิ่นมันเริ่มออกมาแล้วครับกลิ่นอร่อย กลิ่นอร่อยออกมาแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปครับ อย่าใส่เยอะนะครับใบมะกรูดใส่เยอะมันจะ มันจะไม่อร่อย ใส่พอสมควรฉีกแบบ ลักษณะการฉีกต้องฉีกแบบมั่วอย่าฉีกแบบ เป็นทางการ ปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันเลืองระบำกับเครื่องปรุงนิดนึงแล้วก็ตักได้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวมะเขือมันจะสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยครับพอครับจบครับ
โอเค
จบขั้นตอน
เดี๋ยวรอใส่จานก่อน
เอาซูมมาใกล้ๆหน่อยครับนี่ ซูมมาใกล้ๆหน่อยครับ ซูมมาเลยครับ
อืมสวยงามอลามตา
อ่า
นี่นี่นี่ ใช้ได้ใช้ได้
โอเคครับโอเคจบกระบวนการครับ
กลิ่นนี้กลิ่นนี้หอมเข้ากล้องเลย
พอแล้ว รสชาติก็คือ คิดว่านะ ให้ใช้คำว่าคิดว่านะ ถ้าเราเปื้อนนะครับเราต้อง
ยกออกไปไว้บนโต๊ะเลย
นะครับเราต้องยกออกเลยครับไม่งั้นมันจะอร่อยเกินไป
เดี๋ยวรสชาติจะเปลี่ยน
อ่าอ้าวจบรายการครับ
จบรายการครับ